สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่เป้คือเก่าเนาะค่ะนี่ก็คือเพิ่นเป็น FC ตัวยงเนาะค่ะเนาะอ่าอ่านี่น่ะ
ใช่ เนี่ยมารอให้กำลังใจลุงพล
มารอให้กำลังใจแม่นบ่ค่ะมาลุ้นกันเนาะค่ะ
นี่
มัน
เนี่ยมามาจากไหนนะ
มาแต่จักโมงคะนี่
ชานุมานค่ะ
มาแต่สนุมาน
นี่อำนาจเจริญนะ
ฮะ
ใช่
แม่นบ่ค่ะ
ใช่
เออนุ่มนิ่มสิถามว่าหยังเพิ่น
เนี่ย เฮ้ยก็เวอยากจะถามความรู้สึก FC ว่าเวลาโดนยูทูบเบอร์เท
อ่า
เป็นยังไงความรู้สึก
เคยได้เบิ่งไลฟ์สดอยู่บ่ค่ะ
ค่ะ
เวลากำลังเบิ่งมันๆปุ๊บนี่เนาะค่ะเนาะยูทูบเบอร์บอกว่าลงเลยเด้อพอแค่นี้เด้อนี่ รู้สึกจังไดคะ
งงงๆนิดหน่อยงงนิดนึง
งงง <laughs> คืออยากลงก็ลงมาสิบ่
ค้างเลยใช่ไหมคะค้างค้าง
เออ เคยแบบว่าเนาะเทจั่วเอาบ่หากะเข้ามา
บ่ บ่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 แต่มันยังสั้นเลยพี่ไม่ไม่ใช่แค่นั้นนะแบบว่าดูไปดีๆแล้วหมุนก็เหมือนการเท
ฮะ ว่าจังได เออ
ใช่มัน
ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
อือหือ
ไม่ไอ้ไอ้ที่เสียเสียอารมณ์คือตอน ไล่อ่านคอมเมนต์มาจะถึงเราแล้ว
เอ
ไม่อ่าน
อ
มันลงก่อนนั่นน่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แม่นบ่ค่ะ รุ่นแม่นบ่ค่ะเฮ้ย
ตอนไหนเขาจะอ่านคอมเมนต์เราเนาะตอนไหนเขาจะอ่าน
เออ
อ่านเออสิฮอดคิวเฮาหรือยังอยู่สิ
ก็ ใช่เพราะว่า นี่ F F C ติงมาเยอะมาก
เออว่า
นุ่มนิ่มถามหน่อย นุ่มนิ่มไปวัดสายตามั่งนะ พอเวลาถึงของพี่กระโดดข้ามเลยอะไรเงี้ย
<laughs>
นุ่มนิ่มก็แปลกใจเหมือนกัน
หันไปแล้ว
ค่ะ
เออ ใกล้สิฮอดของเฮาแล้วว่าซั่นบอกเอ้า
กระโดดข้ามมาเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วบอก
มาถึงเทเลยทีนี้
มาฮอดปุ๊บแค่นี้เด้อค่ะเด้อว่าซั่นบอก
นะโอ้ยหมดเลยนะคะ หมด
<laughs> นี่นะคะ
หมด feel เลย
ถือว่าเป็น FC ที่เพิ่นให้กำลังใจนะคะคลิปนี้นะคะ
นี่ เนี่ยเนี่ยมาจากอำนาจเจริญ
อืม มากันหลายคนบ่คะนี่
แม่คนนี้เขามาจำหน้านี้อยู่ในมุก
จ้ะ
นี่อยู่มุกพี่เขาอยู่มุก
นี่อยู่มุกแต่มาสองรอบมาเช้าก็มา
โอ้
กลับไปอาบน้ำก่อน
บ่ายกลับไปกลับไปพอเขาบอกว่าจะออกมาแล้วบ่ายสามรีบ
เนอะ มาอีก
มาอีก
อืมเนี่ยค่ะ
ก็มายืนให้กำลังใจนุ่มนิ่มไลฟ์สดไปสองสามสด
ค่ะ
ค่ะนานไม่นานนะคะ
ขอบคุณหลายๆ นะคะขอบคุณหลาย ๆ นะคะ
แจกน้ำเลย
แม่นบ่
เดี๋ยวกลับไปกดไลค์ให้รัวๆเนาะ
ใช่
ค่ะ
โอ้ขอบพระคุณนะค
มัน
คุยกัน
ะ
อันน่ะ
กดไลค์กดไลค์หมดแล้วทุกคน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ กดกดกดไลค์นะคะอย่าอย่ากดไล่นะคะ
<laughs>
ไล่ยังไงเราก็ไม่ไปนะคะ
นี่นะคะอ่ะขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนนะคะ
นี่ไงโอ้ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะ
อ่า นี่นะคะกำลังใจนะคะ
เนี่ยใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย